เดี๋ยวก่อนผู้ปกครองทั้งหลาย ถ้าท่านยังชมวิดีโอนี้ไม่จบ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ผ่าต่อมทอนซิลให้ลูกหลานของท่าน เราคือกรณีศึกษา วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่กำลังมีปัญหาเรื่องต่อมทอนซิลอักเสบ เมื่อต่อมทอนซิลของลูกหลานของท่านอักเสบ แพทย์แผนปัจจุบัน ก็จะแนะนำให้ผู้ปกครองอย่างเราๆท่านๆผ่าตัดต่อมทอนซิล เพื่อตัดเอาต่อมทอนซิลออก เพราะคุณหมอสมัยใหม่ แนะนำว่าการที่เอาต่อมทอนซิลออกแล้วก็จบการเจ็บป่วยของลูกหลานของท่านในระบบทางเดินหายใจนั้นก็จะสิ้นปัญหาจบปัญหาไปด้วยคำอธิบายของคุณหมอทำให้เราเห็นว่าต่อมทอนซิลคือตัวปัญหาคือเจ้าปัญหาที่ทำให้บุตรหลานของเราเจ็บป่วยในระบบทางเดินหายใจอยู่บ่อยๆนั่นคือคำแนะนำจากคุณหมอวิทยาศาสตร์คุณหมอสมัยใหม่ที่แนะนำแก่ผู้ปกครองครอบครัวเล็กๆของเราเลยตัดสินใจผ่าต่อมทอนซิลให้ลูกทั้งสองคนพร้อมกันโดยที่เราไม่คิดจะแสวงหาข้อมูลมาเวทถึงข้อดีข้อเสียแต่อย่างใดลูกชายคนโตอายุเก้าขวบเกิดวันที่หนึ่งมกราลูกคนที่สองเป็นลูกสาวอายุหกขวบเกิดวันที่หนึ่งมกราเหมือนกันอายุห่างกันสามปีเดะเนื่องจากเกิดวันที่หนึ่งมกราเหมือนกันเหตุที่ได้คิวการผ่าตัดพร้อมกันคือเนื่องจากมีเด็กคนหนึ่งที่ได้คิวก่อนหน้าเราป่วยหมอจึงไม่สามารถจะผ่าตัดต่อมทอนซิลให้เด็กคนนั้นได้ก็เลยสละคิวเราก็เลยได้เลื่อนขึ้นมาแทนกำหนดการผ่าต่อมทอนซิลอักเสบของเด็กทั้งสองหมอกำหนดไว้วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ว่าทางโรงพยาบาลให้เราเข้าไปโรงพยาบาลก่อนหนึ่งวันเราจึงเดินทางเข้าไปโรงพยาบาลในวันที่ยี่สิบเก้าเพื่อเตรียมตัวในการผ่าตัดเพื่อการอดน้ำอดอาหารตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่พยาบาลและเพื่อการตรวจเช็คคนป่วยที่จะทำการผ่าตัดว่ามีอาการป่วยแทรกซ้อนอย่างอื่นหรือไม่ถ้ามีอาการป่วยแทรกซ้อนอย่างอื่นคุณหมอก็ไม่สามารถที่จะผ่าตัดให้ได้ต้องเลื่อนการผ่าตัดไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้คิวอีกวันไหน แต่เราโชคดีไม่มีอาการเจ็บป่วยแทรกซ้อน ซึ่งจะเป็นสาเหตุไม่ให้ได้รับการผ่าตัดตามวันเวลาและตามคิวที่เรากำหนดไว้ ก่อนเข้ารับการผ่าตัดรักษาต่อมทอมซิลอักเสบ คุณพ่อได้พาพี่พุทโธไปบุญแข่งเรือที่เมืองปากซันแขวงบริคำไซ สปป.ลาวเพิ่งกลับมา คุณหมอเด็กใช้จิตวิทยาเด็กในการคุยกับเด็กในกระบวนการผ่าตัดถึงเรื่องราวที่เด็กสามารถรับฟังได้ คุณหมอสมัยใหม่ คุณหมอวิทยาศาสตร์ได้พูดกับเด็กว่า คุณหมอจะหยิบต่อมทอมซิลของหนูออกจากปากหนู ในขณะที่หนูก็นอนหลับสบายอยู่บนเตียง หนูจะไม่เจ็บ หนูจะไม่เป็นอะไรเลย ในขณะที่หนูหลับ หนูจะไม่รู้สึกตัว คุณหมอก็จะค่อยๆหยิบต่อมทอมซิลของหนูออกมา หลังจากนั้นหนูก็จะตื่นอย่างสบาย เด็กฟังแล้วเด็กรู้สึกสบายใจ หมอไม่ได้บอกว่าหมอจะผ่าตัด หมอไม่ได้บอกว่าหมอจะใช้มีดกรีด หมอไม่ได้บอกว่าหมอจะฉีดยาสลบ หมอไม่ได้บอกว่าหมอจะวางยาสลบ และหมอไม่ได้บอกว่าหมอจะใช้ครีมหรือมีดไปตัดต่อมทอมซิลของหนู ซึ่งอยู่ในช่องปากลึกของหนูออกมา ซึ่งผู้ปกครองอย่างเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าการผ่าตัดต่อมทอมซิลนั้น ต้องเป็นการผ่าตัดใหญ่เข้าห้องผ่าตัดใหญ่ ได้มีการดมยาสลบ ซึ่งการผ่าตัดใหญ่ในครั้งนี้มันหมายความรวมถึงงบประมาณที่ใหญ่ของผู้ปกครองด้วยเช่นกัน วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พวกเราเดินทางถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของทบวงมหาวิทยาลัย เราได้ทำการเช็คอิน ตรวจวัดร่างกายเพื่อเข้ารับการรักษา การเข้ารับการรักษาต่อมทอมซิลอักเสบครั้งนี้ เราได้จองห้องพิเศษอยู่บนชั้น สิบสอง ของตึกโรงพยาบาลดังกล่าว คนป่วยสองคนพี่กับน้องแยกห้องกัน คุณแม่นอนเฝ้าไข้อยู่ที่ห้องของน้อง ส่วนคุณพ่อนอนเฝ้าไข้อยู่ที่ห้องของพี่ เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พนักงานเปลพร้อมพยาบาลได้มานำคนป่วย คนแรกลงไปยังห้องผ่าตัดซึ่งอยู่ชั้นห้าของอาคารโรงพยาบาล เพื่อไปเตรียมตัวรอณหน้าห้องผ่าตัด พี่พุทโธ ลงไปห้องผ่าตัดพร้อมกับคุณแม่ ส่วนน้องพิมตารออยู่บนห้องพักกับพ่อ แต่หลังจากนั้นไม่เกินครึ่งชั่วโมง ทางเวรเปลและเจ้าหน้าที่พยาบาลก็ได้มานำน้องพิมตาลงไปณห้องผ่าตัด ซึ่งอยู่ชั้นที่ห้าของอาคารโรงพยาบาลแห่งนี้ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที พี่พุทโธอายุ เก้า ขวบ ได้ถูกเข็นเข้าไปในห้องผ่าตัด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พี่พุทโธถูกเข็นออกจากห้องผ่าตัด มาพักฟื้นอยู่ณหน้าห้องผ่าตัด หลังจากนั้น สามสิบ นาที น้องพิมตาก็ได้ถูกเชิญเข้าห้องผ่าตัด น้องพิมตาเดินเข้าห้องผ่าตัดอย่างสง่าผ่าเผย เดินขึ้นไปบนเตียงผ่าตัดเองโดยไม่มีเจ้าหน้าที่เข็นเปลไปส่ง ขณะที่พี่พุทโธนอนรอการฟักฟื้นอยู่ณหน้าห้องผ่าตัด พี่พุทโธมีอาการตื่นไม่ดี เนื่องจากเอฟเฟกต์ของการใช้ยาสลบ มีเอฟเฟกต์ในช่องปากและลำคออันสืบเนื่องมาจากการหย่อนสายช่วยหายใจลงไปในทางปาก เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพยายามปลุกให้ตื่น ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอวิสัญญีแพทย์ และก็เจ้าหน้าที่พยาบาล แต่พี่พุทโธอายุเก้าขวบก็ยังตื่นไม่ดี มีการฟึดฟัด ฟาดมือฟาดแขนแล้วก็เตะเท้า ซึ่งคุณหมอก็ได้อธิบายว่ามันเป็นเรื่องปกติของอาการคนที่ตื่นไม่ดีหลังการผ่าตัด เนื่องจากฤทธิ์ของการดมยา ถ้าเด็กมีอาการเจ็บปวดก็จะตื่นไม่ดี หมอก็เลยให้ยานอนหลับต่ออีกหนึ่งชั่วโมง เพื่ออาการเจ็บปวดจะได้บรรเทาลง แล้วคนป่วยหรือเด็กจะได้ตื่นดี หลังการให้ยานอนหลับผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ทางแพทย์ก็สั่งให้เข็นคนป่วยขึ้นไปยังห้องพักบนชั้น สิบสอง ของตึกโรงพยาบาล คุณหมอได้อธิบายเพิ่มเติมกับผู้ปกครองว่า นอกจากตัดต่อมทอนซิลที่อักเสบของน้องออกแล้ว น้องพุทโธอายุเก้าขวบ คุณหมอยังได้ตัดต่อมอะดีนอยด์ซึ่งอยู่ลึกลงไปออกให้อีกด้วย ต่อมอะดีนอยด์ที่ว่าก็มีอาการบวมโตเนื่องจากมีการอักเสบ พี่พุทโธอายุเก้าขวบก็เลยต้องใช้เวลานานกว่าน้องพิมตาอยู่ในห้องผ่าตัด ส่วนน้องพิมตาหลังออกจากห้องผ่าตัดมาฟักฟื้นอยู่ณหน้าห้องผ่าตัดนั้น น้องพิมตามีอาการตื่นที่ดี ไม่งอแง ไม่โลเล ไม่งัวเงีย ไม่ฟึดฟัด ไม่เหวี่ยง ไม่เตะ หลังจากที่เราได้ทำการผ่าตัดต่อมทอนซิลของเด็กสองคนนี้เรียบร้อย ก็มีหลายคนมาทักท้วงว่าต่อมทอนซิลไม่จำเป็นต้องตัดออก ต่อมทอนซิลนั้นคือจุดรับเชื้อโรคด่านแรก ซึ่งอาจจะอักเสบบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แทนร่างกายเราก่อนที่เชื้อโรคต่างๆจะเข้าไปในร่างกายทางช่องปาก เมื่อคนเราโตขึ้นการพัฒนาการต้านเชื้อโรคของต่อมทอนซิลก็จะพัฒนาไปพร้อมกับการพัฒนาการของร่างกายของเราด้วย การผ่าตัดต่อมทอนซิลนั้นมีผลต่อฮอร์โมนของร่างกายหลายส่วน เราได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอแพทย์ทางเลือก ซึ่งเป็นคุณหมอสมุนไพรบอกว่าการรักษาต่อมทอนซิลอักเสบนั้นง่ายมาก เพียงแต่ต้มยาสมุนไพรให้กิน วันเดียวก็หายได้ เคสนี้ของเราจึงเป็นกรณีศึกษาให้ท่านที่ยังไม่ได้ผ่าตัดต่อมทอนซิลเป็นอย่างดี ท่านสามารถไปแสวงหาข้อมูลได้ เมื่อได้ข้อมูลท่านก็ไปเวทเอาเองว่าจะผ่าหรือไม่ผ่า ผลได้ผลเสียอะไรมากกว่ากัน แหล่งที่ท่านจะแสวงหาข้อมูลได้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือทางเพจต่างๆ ส่วนในกรณีของเราเมื่อรักษาไปแล้วผ่าตัดไปแล้วก็ไม่สามารถเอาคืนได้ เราก็มั่นใจในการตัดสินใจของเราว่าเราตัดสินใจถูกแล้วที่เลือกวิธีการผ่าตัดต่อมทอนซิลให้ลูก โดยที่เราคาดหวังว่าจะจบการเจ็บป่วยเรื้อรังในระบบทางเดินหายใจของเด็กๆ อาหารสำหรับคนป่วยผู้ผ่าตัดต่อมทอนซิลอักเสบ คุณหมออนุญาตให้กินอาหารที่มีความเย็น ความเหลว แล้วก็ความหวาน ซึ่งก็หนีไม่พ้นนมสดโยเกิร์ต และก็ไอศกรีม เราหวังว่าเราจะได้เป็นกรณีศึกษาสำหรับท่านที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะผ่าตัดต่อมทอนซิลให้ลูกหลานของท่านหรือไม่ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย คอมเมนต์ของท่านอาจเป็นประโยชน์แก่เรา ยินดีเราจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ขอขอบพระคุณ